สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง I am Siam กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แน่นอนว่าเรามีแขกพิเศษนะครับ เป็นน้องมิเชลนะครับ แมวที่บ้านนั่นเองนะ แมวน้องมิเชล นะครับ วันนี้ยังไม่ทำรายการมิเชล แต่วันนี้นะครับช่อง I am Siam เราจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องดังนะครับ ที่ทุกๆคนพูดถึงกันก็คือเรื่อง Squidgame มีเสียงแมวกวนนะครับ เรื่อง Squidgame นั่นเองซีรีส์นะครับแนวระทึกขวัญนะครับจากเกาหลีใต้นะครับ ที่จะบอกว่าขึ้นอันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้เอง หรือว่าตอนนี้ที่ USA ก็ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Squidgame เรื่องอะไรล่ะ ก็คงจะไม่มา เล่าอย่างเดียวนะครับ เพราะวันนี้นะครับและ อีก 3 EP ต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นการมาพูดถึง รายละเอียดในแต่ละตอนวิเคราะห์เนื้อหากันแล้วก็อยากจะแบบมาฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านว่าแบบเข้าใจเหมือนกันไหมแล้วก็อาจจะแบบมีคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เพราะแบบแอบอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยคิดเหมือนเราหรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจนะครับ ทั้งจากที่ผู้กำกับเขาแบบวางพล็อตเรื่องไว้นะครับและจากที่เราคิดเองนะครับโอเค เรามาปูพื้นก่อนว่า Squidgame นะครับคือ ซีรีส์ที่ฉายใน Netflix นะครับหรือว่า Netflix แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับหลายๆคนก็แบบฉันเรียก Netflix ใช่ผมเรียก Netflix นะครับแล้วแต่เลยนะครับ Squidgame นะครับเป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญนะครับที่แน่นอนอยู่แล้วว่าพูดถึงเรื่องของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 456 คน เพื่อที่จะมาชิงเงินรางวัลมากกว่า 45,600 ล้านวอนโอ้โหเยอะมากเลยทีเดียว ถ้าเทียบเป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะ นะครับที่เป็นเงินไทยก็คือประมาณ 1,300 ล้านบาทอ่ะคือคนคนหนึ่งกับการมีเงิน 1,300 ล้านบาท มันก็เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดใช่ไหมนะครับแต่ว่าด้วยเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คงจะไม่ใช่แบบมาว่าสมัครไปเล่นเกมเหมือนแบบไปอะไรนะสมัครใน Facebook แล้วเล่นได้ง่ายๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องของคนที่หมดหวังคนที่สิ้นหวังนะครับแล้วก็เกมนี้เองนะครับก็จะเป็นเกมที่ทำให้คุณสมหวังแต่ในรายละเอียดเกมไม่มีใครรู้ครับว่าเรื่องจะเดินไปยังไงถ้าท่านที่ยังไม่ได้ดูและแน่นอนครับวันนี้เราจะมา ดูมาเล่าเรื่องไปพร้อมๆกันนะครับต้องขออนุญาตนะบอกกับทุกๆคนเลยนะครับผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ Squidgame เนี่ยทั้งหมด 4 EP นะครับโดย EP นี้เราจะพูดถึงตัวละครก่อนนะครับเรามาพูดถึงตัวละครแล้วก็มาปูเรื่องกันก่อนนะครับกับอีก 3 คลิปเราจะไปพร้อมกันตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 3 EP 4 ถึง EP 6 และสุดท้ายครับ EP 7 ถึง EP 9 มีทั้งหมด 9 ตอนนะครับเราจะไปกันทีละตอนทีละตอนนะครับต้องขออภัยกับทุกๆท่านเลยนะครับที่บอกว่าเฮ้ยอย่า spoil ได้ไหมอย่า spoil ได้ไหม ต้องบอกว่า 4 คลิปต่อจากนี้คือ spoil ล้วนเลยนะครับก็คือแบบมา spoil มาคุยกันสำหรับคนที่ดูแล้วหรือท่านที่อาจจะยังไม่มี Netflix นะครับก็มาฟังเสร็จแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจอ่ะคงจะต้องแบบต้องดูอ่ะนะครับจะต้องแบบไปเสียแบบไป Subscribe เพื่อที่จะดูไปเสียเงินดูดีกว่านะครับอันนี้จริงๆคุ้มจริงๆเพราะว่าผมดูอ่ะตอนนี้รอบที่2แล้วแล้วก็มานั่งทำสคริปต์ให้กับตัวเองอ่ะ23 หน้าซึ่งแบบเฮ้ย ฟิตมากนะครับแน่นอนว่าตัวละครที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในเรื่องนี้นะครับคงจะต้องพูดถึงคนแรกของเรานะครับคุณซงกีฮุน ซองกีฮุนนะครับเขาจะใช้ชื่อในเรื่องว่าซองกีฮุนแห่งซังมุนดงนะครับผู้เล่นหมายเลข456นั่นเองจำไว้นะครับตัวเลข456นี่คือตัวเอกวันพรุ่งนี้หวยออกหรือเปล่า <laughs> นะครับ456นะครับซองกีฮุนเนี่ยนะครับเป็น ผู้เล่นที่มีอายุ57ขออภัยนะครับผู้เล่นมีอายุ47ปีนะครับเขาชีวิตของเขาในภาพยนตร์นะเป็นอดีตพนักงานนะครับบริษัทมอเตอร์นะครับแล้วก็โดนไล่ออกนะครับซึ่ง10ปีก่อนเนี่ยก็มีการเปิดร้านไก่ทอดนะครับก็ เจ๊งทั้งคู่ชีวิตคือแบบไม่สมบูรณ์กับชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้างล่ะชีวิตครอบครัวเขาก็ หย่ากับแฟนนะครับแล้วก็มีลูกสาวกับแฟน1คนซึ่งลูกสาวเองเนี่ยก็ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงนะครับแล้วก็ชีวิตที่ ออกจากงานด้วยเปิดร้านก็เจ๊งนะครับหนำซ้ำไปกว่านั้นก็คือมีหนี้นอกระบบถึง160ล้านวอนอ่ะแล้วก็เป็นหนี้ในธนาคารอีก255ล้านวอนนะครับซึ่งอันนี้ก็นะนี่คือชีวิตล้มเหลวที่1และ1คือลูกตัวเองก็ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงใหม่นะครับชีวิตตัวเองก็เป็นคนติดม้าอะไรนะครับไม่ได้ติดม้ายาม้าไม่ใช่ยาบ้าด้วยนะครับติดม้าก็คือติดม้านะครับก็แบบไปเล่นการพนันอีกนะครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องเองเขาก็มีความโชคดีนะโชคดีจากม้า <laughs> นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเข้าไปในเรื่องตอนแรกไม่ spoil นะครับตอนที่2มันต้องไป spoil แหลกแน่นอนนะครับโอเคนี่คือซองกีฮุนนะครับแล้วก็ ในบทบาทของซองกีฮุนเขาเลือกใครมาแสดงล่ะนะครับแน่นอนว่าเลือกนักแสดงมากความสามารถอย่างคุณลีจองเจนะครับลีจองเจเองเป็นนักแสดงที่แบบมากความสามารถมากนะครับผมก็เคยดู สองเรื่องนะจากเขาเนี่ยจริงๆคนเล่นแบบ 20-30 เรื่องเลยนะผมไปดูในวิกิพีเดียนะครับ เรื่องที่โดดเด่นของเขานะครับฉายในไทยแล้วด้วยนะครับเป็นหนังแบบบูแอคชั่นเลยนะครับเรื่อง Deliver Us from Evil นะครับชื่อไทยคือมันจบให้มันจบที่นรกคุณยัง นะครับในโปสเตอร์หนังก็แบบมี2คนนะครับนะอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบโด่งดังมากนะครับของคุณ ลีจองแจและอีกเรื่องหนึ่งที่แบบผมไปคุยประวัติก็แบบเฮ้ยผมเขาเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอนะครับคือเขาเล่นเรื่องอิลมาเล่นะถ้าเกิดอายุ30 up จะพอรู้จักเรื่องนี้อิลมาเล่คือเล่นกับจองจีฮุนนะจองจีฮุนคือสวยมากสวยมากถ้าแบบใครแบบ 30อาจจะรู้จักว่าจอนจีฮุนคือแบบสวยมาก My Sassy Girl อะ My Sassy Girl ที่แบบเล่นแบบเวอร์ชันแรกที่แบบมีแบบเพลงเพราะๆอ่ะนะครับอันเนี้ยนี่คือแบบบทบาทของลีจองเจเลยนะครับหลายๆคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมเอาพระเอกแก่จังเอ้ยจริงๆถ้าเขาโกนหนวดอะไรโคตรหล่อเลยนะบอกเลยเขาเล่นแบบเป็นแบบดาราแบบเกาหลีอย่างดังอ่ะนะโอเคนะครับนี่คือตัวละครแรกเพิ่งผ่านไปตัวละครแรกเองนะครับก็ เห็นอะไรมาเห็นไหมครับผู้กำกับแบบใส่ใจในตัวละครมากๆเลยครับมาที่ตัวละครตัวที่2ตอนแรกก่อนที่ผมจะดูผมเรียกผมดูจบไปรอบแรกเนาะนะครับผมจะบอกว่าอ๋อนี่คือตัวร้าย <laughs> นั่นหลายๆคนต้องคิดเหมือนผมแน่เลยนะครับตัวละครคนที่2คือโจซังอูนะครับอันนี้ในเรื่องนะในเรื่องคือโจซังอูเป็นผู้เล่นหมายเลข218นะครับอายุของเขาน้อยกว่านะครับกีฮุน1ปีนะครับก็คือเขาอายุ46ปีแต่โปรไฟล์ของเขาดีมากในภาพยนตร์เรื่องนี้ขออภัยในซีรีส์เรื่องนี้นะครับโปรไฟล์ของเขาคือเขาจบ SNU นะครับ SNU ย่อมาจากอะไรมาจาก Seoul National University นะครับก็คือจบมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลอ่ะคือแบบที่ไต้หวันที่เกา <laughs> ตัวเองจบไต้หวัน นะครับถ้าที่ โซลนะครับใครจบแบบSNU นี่แบบดังมากนะจากในเรื่องเองก็ตามใช่ไหมครับก็บอกโหจบ SNU เลยเหรอนะครับจบบริหารธุรกิจด้วยแล้วก็อาชีพการงานก็คือเขาอะอดีตเขาเคยเป็นหัวหน้าทีม Joy Investment นะครับแต่ เห็นไหมความล้มเหลวของชีวิตก็มาอีกคือเขามีปัญหาเรื่องการยักยอกเงินลูกค้านะครับเอาไปลงทุนแล้วก็ล้มเหลวนะครับ ที่สำคัญนะครับก็เป็นเหตุทำให้ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ สูญเสียเงินไปถึง600ล้านวอนนะครับก็เป็นคนที่ล้มกับชีวิตมาเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ก็ล้มเหลวกับชีวิตและแน่นอนครับคือเขาก็โกหกคุณแม่ด้วยแหละว่าเขาแบบมีชีวิตที่สมบูรณ์อยู่ที่ USA นะครับสำหรับตัวละครนี้เขาคือใครนะครับตัวละครนี้คือคุณพัคแฮซูนะครับภาพยนตร์ที่ เขาเคยเล่นนะครับซีรีส์ต่างๆที่เขาเคยเล่นก็มีบทเด่นๆนะครับก็คือ Prison Playbook นะครับ ชื่อไทยคือฟ้าพลิกชีวิตยังต้องสู้หรือว่า Time to Hunt ถึงเวลาล่าหรือ Persona ตัวละครแห่งชีวิตนะครับเขาฝากฝีมือไว้มากทีเดียวจะบอกว่า ถ้าใครดูคุณอาจจะอินเหมือนกับผมว่าแบบ ทำไมเป็นเลวอย่างนี้ <laughs> นะครับแต่ในความที่เป็นความเลวร้ายก็มีความดีอยู่ นะครับแต่เรายังไม่พูดถึงวันนี้เพราะว่า EP แรกเราขอไปในแต่ละตัวละครนะครับตัวละครที่1ไปละกีฮุนตัวละครที่2คือโจซางอูนะครับผู้เล่นหมายเลข218นะครับเรามาที่ตัวละครที่3ซึ่งผมจะบอกว่าตัวละครที่3ผมถือว่าเขาเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้ แต่จะเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้ยังไงนะครับต้องติดตามไปที่ EP ต่อไปของ I am Siam นะครับตัวละครตัวที่3คือคุณตา ผมเรียกเขาว่าคุณตาก่อนละกันนะครับคุณตาคือผู้เล่นหมายเลข001คุณตาคนนี้นะครับมีความโดดเด่นยังไงแน่นอนครับคุณตานะครับชื่อในเรื่องก็คือคุณตาโออิลนัมนะครับชื่อของเขาเองจะไม่ได้ปรากฏในตอนแรกๆผมบอกแค่นี้ก่อนนะครับคุณตาโออิลนัมเนี่ยนะครับเป็นบทสำคัญมากทีเดียวที่ถือว่าเป็นคนที่ทำให้พระเอกอะนะครับรู้สึกว่าแบบ เขามีมิตรเองก็ตามนะครับหรือว่า มีคำว่ากันบูกันบูคืออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับคุณตาคนนี้นะครับนำแสดงโดยคุณโอยองซูนั่นเองนะครับโอเคเราไปถึงตัวละครตัวที่4ครับ คนนี้สวยมาก ต้องบอกว่าเขานางแบบด้วยตัวละครตัวที่4นะครับก็คือคุณคังแซบยอก ถ้าผมสำเนียงผิดหรืออะไรต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าแบบ ไม่มีพื้นฐานเกาหลีเลยนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าคังแซบยอกเนี่ยนะครับผู้เล่นหมายเลข067เป็นคนที่มีบทบาทตั้งแต่ตอนแรกจนถึงแบบตอนเกือบสุดท้าย ครับคุณคังแซบยอกเนี่ยนะครับชื่อจริงของเขาคือจองโฮยอน จองโฮยอนคือแบบเป็นคนที่แบบตอนนี้นะครับมีคนอันนี้ชื่อจริงนะตัวจริงของเขาคือจองโฮยอนนะครับจองโฮยอนนี่เป็นเพื่อนของเจนนี่แบล็คพิงค์ด้วยนะครับใครสนใจติดตาม IG เขาได้เลยนะครับก็คือ IG ของเขาคือ H 1ตัวแล้วก็ O 5ตัว H O O 5ตัวนะครับแล้วก็ YEONY นะครับโฮยอนนี่นะครับโฮยอนตอนแรกนะครับก่อนสักอาทิตย์ที่แล้วเองนะครับมีผู้ติดตามประมาณหลักแสนแต่ตอนนี้ผู้ติดตามของเขาคือ7ล้าน7แล้วแล้วก็คลิปนี้ออกไปน่าจะแบบไปถึง8ล้านแล้วแน่นอน จองโฮยอนเขาดังมาจากอะไรนะครับเขาดังมาจาก Korean Next Top Model 4นะครับแน่นอนว่าเขาเป็นแบบ top model เป็นคนที่สวยมากเลยแต่พอในเรื่องนี้แบบประมาณว่าแบบก็แบบ costume แต่งให้แบบโทรมๆนิดหนึ่งนะครับแต่ตัวของคังแซบยอก็ต้องบอกว่าแบบ ชีวิตในเรื่องนี้แบบเป็นอะไรที่เศร้ามากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เป็นผู้ลี้ภัยมาจากเกาหลีเหนือนะครับครอบครัวของเขาก็อยู่ที่เกาหลีเหนือนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปในตัว ตอน spoil กันอีกทีนึงว่าแบบมันฟังแล้วมันเศร้าขนาดไหนนะครับน้องชายของเขาเองก็อยู่ที่ศาลเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับนี่คือตัวละครตัวที่4คังแซบยอกนะครับต่อมาตัวละครตัวที่5ผมเรียกว่าไอ้โหดไอ้ชั่ว <laughs> เรียกคำนี้เลยดีป่ะนะครับตัวละครตัวนี้คือด็อกซูนะครับด็อกซูผู้เล่นหมายเลข101ครับตัวแสบประจำบ้านผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับชื่อจริงเขาก็คือคุณโฮซองเทนะครับอันนี้คือชื่อในชีวิตจริงนะครับด็อกซูเนี่ยจะบอกว่าในเรื่องเนี่ยแบบเป็นตัวถือว่าเป็นตัวร้ายเลยแหละคือเป็นมาเฟียเลยแต่ในความเป็นมาเฟียของเขาเองเขาก็มีความล้มเหลวกับชีวิตเนาะนะครับมีการเล่นการพนันอะไรจนแบบโดนโกงเล่นจนเงินหมดแล้วครับแล้วก็แบบมีโดนตามฆ่าตามอะไรต่างๆจนท้ายสุดก็ต้องมาเป็นส่วนหนึ่งในเกมนี้นะครับด็อกซูจะมีความสัมพันธ์อะไรกับฮามินยอนะครับผู้เล่นหมายเลข212เดี๋ยวเราค่อยไป ดูรายละเอียดใน EP ต่อไปกันนะครับแต่จะบอกว่าดอกสู่หลายมากนะครับต่อมาตัวละครยอดฮิตอีกหนึ่งคนนะครับก็คืออารี นะครับอารีเป็นตัวละครแบบยอดฮิตที่แบบ คนดูแล้วแบบตามไป follow ก็เยอะมากนะครับเพราะว่าอารีเนี่ยชื่อจริงก็คือคุณอนุพัมตรีพาทีนะครับก็จะแบบหน้าแขกๆเนาะแต่แบบอารีเนี่ยจะบอกว่าเป็นภาพที่เป็นการสะท้อนสังคมที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยคือสังคมในยุคนี้ที่แบบเราจะมีคนที่แบบดีเลิศเลยกับคนที่แบบ สุดขั้วใช่ไหมครับอารีนี่เป็นตัวละครที่ดีบางครั้งอะแบบคำวิพากษ์วิจารณ์ก็แบบดีเกินไปหรือเปล่านะครับผมก็คิดอย่างนั้นว่าดีเกินไปหรือเปล่าแต่ผมมองว่าไม่ใช่ในความเป็นจริงที่เขาอะก็เป็นไปตามสภาพสังคมที่มันเกิดขึ้นอะนะครับคือคนดี มันก็เลวได้ถ้าเจอสภาพสังคมที่มันไม่ดีแล้วเขาจะต้องสู้เขาจะต้อง ทำอะไรเพื่อที่จะเอาชนะกับสังคมในสภาพการแบบนั้นให้ได้นะครับอารีผู้เล่นหมายเลข199นะไปตาม IG เขาได้นะ SANGIPAIYA นะคุณอารีเนี่ย199ตอนนี้ยอดติดตามเขาแบบ1,100,000แล้วอะนะครับใน IG นะครับโอเคนะครับต่อมาตัวละครที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือฮามินยอฮามินยอคือแบบเป็นสาวแบบประมาณว่าเป็นสาวจ้าดประจำบ้านแล้วกันแบบประมาณว่าสาวจี๊ดที่แบบสุดๆคือแบบโวยวายที่สุดเป็นอารมณ์มนุษย์ป้าที่สุดในบ้าน ในการแข่งขันเกมนี้คือคนที่โวยวายมากแต่จะบอกว่าฮามินยอเองนะฮะก็มีจุดที่เป็นจุดอะไรล่ะจุดดีในบางด้านเหมือนกันนะครับก็แต่ฮามินยอกับด็อกซูมีอะไรที่มีความสัมพันธ์กันเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องนี้นะครับฮามินยอคือผู้เล่นหมายเลข212เขาบอกว่าตัวเขาเองอายุ19แต่ในความจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันในเรื่องนะครับต่อมาครับตัวละครต่อมาคือจุนโฮ จุนโฮคือตำรวจ และจุนโฮเองเขาก็ตามหาอินโฮที่เป็นพี่ชายของเขานะครับจุนโฮไม่มีหมายเลขเพราะจุนโฮเป็นตำรวจที่เข้าไปมีบทบาทในเกมนี้นะครับแล้วก็เข้าไปมีบทบาทในเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับจนถึง เรื่องราวจนถึงจุดไคลแม็กซ์เลยนะครับจุนโฮนำแสดงโดยวีฮาจุนนะครับคนนี้ใครอยากตาม IG นะครับดูเสร็จแล้วแบบอาจจะบอกว่าโอ้โหขอตามจุนโฮหน่อยเถอะนะครับจุนโฮตาม IG ได้เลย IG ก็ง่ายมาก WI_WI ขอโทษครับ W ถูกแล้ว WI นะเอาใหม่ WI_WI แล้วก็ _WI ตอนนี้ยอดติดตาม 3.5 ล้านแล้วนะครับไปตามกันนะครับตัวละครตัวต่อมานะครับอีก2คนสุดท้ายจียอง จียองอันนี้แบบเป็นอะไรที่ผมอ่านตาม บทวิจารณ์อะไรต่างๆแล้วก็แบบมีคนที่แบบสงสารเขามากเลยนะครับคือ จียอน กับแซบยอกสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่แบบคือเราจะเห็นทั้งมุมของความเป็นเพื่อนมุมของความที่ยอมเสียสละอะไรต่างๆนะครับจียองคือผู้เล่นหมายเลข240จะมามีบทบาทในช่วงกลางเรื่องนะครับจียอนคือสาวสวยเรียบๆน่ารักมากเลยนะครับชื่อจริงเขาคืออียูมีนะไปตาม IG ของเขากันได้นะครับลียูมี262นะครับและท้ายที่สุดครับ ผู้คุมทั้งหลายจะมีอยู่หนึ่งคนที่แบบมีบทบาท สั้นๆแต่ทุกคน อัดแบบ long shot นี่มันก็มีอย่างนี้บ้างนะครับผู้คุมสี่เหลี่ยมนะครับผมเรียกว่าผู้คุมสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับก็ออกน้อยนะครับออกน้อยมากเลยนะครับแต่ทุกคนก็จะมีการถามว่าคนนี้ตัวละครนี้คือใครนะครับ ตัวละครนี้คือลีจุงจุนนะครับไปตาม IG กันได้นะครับ right นะ RIGHT แล้วก็ underscore JUN underscore อีกนะครับอันนี้ก็เป็นผู้คุมที่มีบทบาทนะครับผู้คุมจะมี3รูปแบบนะครับมีสี่เหลี่ยม วงกลมสามเหลี่ยมในตอนนี้เรายังไม่พูดถึงนะครับโอเคเราจะเห็นภาพรวมของตัวละครทั้งหมดแล้วนะครับตัวละครที่เป็นตัวละครเด่นๆนะครับผมยังไม่ได้พูดถึงคุณหมออีกคนหนึ่งที่คุณหมอผมก็มองว่าเด่นนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรื่องดีกว่าโอเคนะครับเราคงได้เห็นแล้วว่าตัวละครทั้งหมดมีบทบาทอะไรแล้วเรื่องราวจะน่าติดตามมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรา EP นี้นะครับเราจบแค่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP หน้ากันนะครับตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่3นะครับแล้วก็4ถึง6แล้วก็7ถึง9นะครับแน่นอนว่าเราจะมาพูดในแต่ละตอนกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาติดตามแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับมีส่วนไหนที่แบบอยากจะเพิ่มเติมหรือส่วนไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มาพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ฝากไว้นิดนึงก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้สร้างสรรค์งานดีๆออกมานะครับโอเคครับวันนี้สำหรับ Squidgame ตอนที่1ในการแนะนำตัวละครก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับและแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะครับ Squidgame กับการเข้าเนื้อเรื่อง EP 1 ถึง EP 3 แบบละเอียดท่านใดที่ยังไม่ได้ดูไปดูมาก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะครับหรือถ้าท่านใดที่ดูแล้วมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันว่าจะคิดเห็นเหมือนกับที่ผมคิดหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง I am Siam กับการแนะนำตัวละครครั้งแรกของ Squidgame นะครับต้องขอยุติไว้ก่อนเท่านี้แล้วเรามาพบกันกับ EP ต่อไปนะครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ